นี่ดูดิเดี๋ยว โอ้ยมือก็หนาวพอมือสั่นก็สั่น เนี่ยว่าจะไม่เก็บมันก็เจอแบบเนี้ยวันดูดิ วันเออ เนี่ยวันดูดิ เนี่ยพี่แอมไม่เก็บได้ไงอ่ะดูดิ แล้วก็ นั่นน่ะดูดิเต็มไปหมดเลย เนี่ย เต็มไปหมดเลยนั่นน่ะนี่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  วันนี้อุตส่าห์ไลฟ์สดพาพี่น้องไปเก็บแบบนี้แหละ พอไปถึงยังไม่ทันเกิดเลยจ้ะเหรอ โอ้เนี่ยวันดูดิ
อยู่นี่หลายคักอีหลี
เยอะ เยอะ
เอาซ้ำใดวันเถอะ
เออ เยอะมาก พี่แอมอะเก็บ นึ่งใส่ปลาแล้วไปให้เพื่อนที่โรงงานกิน แล้วเขาบอกว่าอร่อยเนาะพี่เดียเนาะ
อืม
เออ
อร่อยจริง อร่อยจริง
นี่น่ะ
ใส่ยำก็ได้ ยำใส่กุ้งสด
เนี่ยเห็นไหมพี่เดียทำไมเก็บอย่างนี้พี่เดียเนี่ยใจร้ายนะเนี่ย
เก็บให้มันเหลือตรงกลางให้มันโตวันหลังไง
เนี่ย
มาเอาข้างนอก ข้างนอกมันโตแล้วข้างในมันยังไม่ค่อยโต
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย พี่เดียเอาถุงมาใส่อะ พี่เดียถุงมาใส่เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินไปดูข้างในอีกหน่อย อ่ะพอแล้วตรงนี้หนู หนูไม่เก็บแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินไปดูข้างใน เพราะว่ามันหนาวมากเลยตอนนี้ นี่จ้ะ นี่พี่เดียเก็บไปบ้างแล้วก็มีเนาะ คุณนะไอ้ยังไม่เก็บก็เยอะ
หลายคักมีแต่งามๆแต่งามๆ
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในอีก กำลังขึ้นวัน เดี๋ยวพี่แอมพาไปดูกำลังขึ้น ขึ้นแบบเพิ่งจะโผล่ขึ้นมาน่ะเต็มเลย นะจ๊ะเดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ ไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวพี่ตาจะกดติดตามให้นะขอบคุณค่ะพี่ลลิตาขอบคุณมากๆเลยค่ะ คำผานบอกสะอ่อนค่ะ สะอ่อนนี่หลีคำผานทั้งนี้ เฮ็ดกะหลายพักกะหลายคำผานอีหยังกะหลายปลากะหลายพี่แอมไปตกปลาบ่ได้ทำคลิปให้เบิง เพราะว่าบ่มีผู้ถ่ายให้ผู้ใดก็ฟังตกปลา นี่ดู เนี่ยมันกำลังขึ้น เนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลยนี่ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยกำลังขึ้นเต็ม เก็บได้อีกนาน เนี่ยคุณน่ะ กำลังขึ้นพอล่อพอแล่เต็มเลยพี่น้องจ๋า คุณน่ะ น่ะค่ะ โอเคจ้า อันหนาวแห้งมาไหวแล้วพี่น่ะ อันนี้ผักติ้วใหญ่นะคะนี่ผักติ้วพันใหญ่ อันเนี้ย นี่ผักติ้วพันใหญ่เนาะค่ะ นั่นน่ะ โอเคเนาะจ้ะอันเดี๋ยวมือรุ่นจะพามาเก็บใหม่เนาะค่ะมื้อนี้ ขอ ขอแบบพ่อสำนีก่อนเนาะค่ะเพราะว่าหนาวแห้งบ่ไหวแล้วมือสั่นแห้งตอนนี้ มือแข็งเป็นน้ำแข็งนะ โอเคค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะน้องวันคำผานเนาะค่ะลลิตพี่ลลิตานะคะคุณแม่คุณแม่ระเบียบเนาะค่ะแล้วก็ ผู้ใดอีกผู้หลายคนอยู่ วางหันเห็นอยู่สิบกว่าคนเนาะค่ะอันตอนเข้ามา เนี่ย ต่อไปจากนี้มันเป็นแม่น้ำเนาะค่ะ น่าจะมีขนาดทะเลเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ขอ ขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องขอแบบว่า สวัสดีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าหนาวแห้งหนาวแห้งขอบคุณสิบสามเลิฟเนาะค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยหนาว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  มีหลายรุ่นเก็บสนุกเลยจริงจริงวันจริง หนาวหนาวกลับได้แล้วพี่แอมอ๋อพี่แอมจะกลับแล้วเลิกงานก็เลยเลยมาแล้วทีเนี้ยแบบ อืม กลับแล้วกลับแล้วหนาวเดี๋ยววันหลังมาใหม่วัน แต่อยากไปเนาะครับ บ่อึดแนวกินแม่นจ้ะบ่อึดแนวกินอีหลีหลายครับเดี๋ยวพี่แอมไปหานะวันคำผานด้วยเดี๋ยวพี่แอมไปเยี่ยม เดี๋ยวให้ถึงบ้านก่อนเพราะตอนนี้หนาวมาก ว้ายโอเคจ้าบ๊ายบายแล้วจ้าทุกคนขอบคุณมากจ้า โอ้ย หนาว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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอสลับกล้องก่อน หมุนอุปกรณ์อ้าวหมุนยังไงวะ ไอ้ตรงนี้ มันออกไม่ได้อ่ะมันออกยังไงอ่ะ <laughs> ออกไม่เป็น